พอใจในข้าวปีนี้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย ข้าวนาหยอด
ปวกไปเบิดละ
โอ้โห หมดแล้วปวก ฮะ
อาศัยอยู่
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันอยู่ป่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้พากันออกมาไฮ่มานาเนาะพี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ่งดินนำ แล้วก็หาหัวปวกไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นที่เป็นทางสาวหล้าเองเด้อพี่น้อง ที่นา 10 กว่าไร่ของเรา นี่ ที่เป็นพื้นที่ป่านี่ก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะสาวหล้ายังบ่ทันได้บุกเบิกอีหยังเลยเนาะพี่น้อง พ่อแพตตี้ก็ไปเลาะหาหัวปวกพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากเอาไปไว้ให้ปลาเพิ่นกินเพิ่นว่า มื้อนี้ก็มาเบิ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งข้าว มาหาอันซ่อมแซมคันนาเนาะพี่น้อง ตามวิถีชีวิตสาวหล้ากับพ่อแพตตี้เนาะ เบิ่งในผักกระติ้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ผักกระติ้ว แกงเห็ดเด้เนาะพี่น้อง พาเลาะป่าเลาะดงพี่น้องเอ้ย พาเลาะป่าอยู่ เลาะป่าเลาะดง ออกจากเฮือนจากซานเนาะ เบิ่งที่เบิ่งทางพี่น้องเอ้ย ที่ก็ค่อนข้างสิกว้างเนาะพี่น้อง 10 กว่าไร่อะพี่น้อง ประมาณ 12 ไร่เนาะ 2 เฮกตาร์ แต่ก็เป็นพื้นที่ป่าส่วนหลายเนาะ เป็นพื้นที่นาหาเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย สาวหล้ายังบ่ทันได้บุกเบิก บ่มีเงินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดอิหยังก็ยากตรงที่เฮาบ่มีเงิน มีแต่ส่ำอยู่ส่ำกิน เงินก็สิว่าบ่มีโลดก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ มีส่ำอยู่ส่ำกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวหล้าสิให้เบิ่งเนาะ มันยังเป็นป่าอยู่เนาะ มันก็เบิ่งบ่ออกว่ามันกว้างส่ำใด มันฮอมส่ำใด มันแคบส่ำใดเนาะ มันเป็นป่า แต่ว่าประมาณเนื้อที่นี่ก็ประมาณ 12 ไร่ 2 เฮกตาร์เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหล้าก็สิเฮ็ดเป็นขอบทองเลยเด้อ เฮ็ดเป็นออกโฉนดแบบถาวรหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็ลงมาปรึกษากันมารวมกันแล้วมื้อนั้น สิได้ออกเป็นโฉนด เป็นที่เป็นทาง สิได้แบบว่า เป็นของเราแบบ 100% เนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง นี่ มันเป็นป่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเบิ่งบ่ออกดอกว่ามันกว้างส่ำใด มันแคบส่ำใดเนาะ นี่ ພຸ້ນແຫຼະ ສາວຫຼ້າຄິດວ່າລຸ້ນລູກລຸ້ນຫຼານພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິໄດ້ບຸກເບີກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຫາວິທີພັດທະນາເອົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າຄືຊິຈົບສ່ຳນີ້ແຫຼະ ໂດຍສ່ວນຕົວສາວຫຼ້າ. ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກໍໃສໆເນາະ ມັນເປັນຮ່ອງຂັ້ນກາງແບບນີ້ ແຕ່ຝັ່ງນັ້ນກໍເປັນທີ່ຂອງສາວຫຼ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນເປັນຝັ່ງນີ້ສ່ວນຫຼາຍເປັນທີ່ຫີນແຮ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ເຮັດກະເສດນີ້ບໍ່ໄດ້ດອກ ປູກເຂົ້າປູກນ້ຳ. ເບິ່ງແດ່ ເປັນລຳທານແບບນີ້ມາ ນ້ຳກໍເຢັນໆ ລົງໄປແບບນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮ່ອງນີ້ກໍຊິໄປຈົບຢູ່ບ່ອນໄຮ່ນາເດີພີ່ນ້ອງ. ຮ່ອງອັນນີ້ກໍຊິໄປແບບນີ້ເລີຍ. ດຽວຫາພໍ່ແພັດຕີ້ກັນ. ອ້າຍ ເຫັນຢູ່ບໍ່? ເຫັນບໍ່ໜໍ່ໄມ້ໂຈດ? ຮະ? ອັນນີ້ກໍເປັນກໍໜໍ່ໄມ້ໂຈດເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນທີ່ຂອງສາວຫຼ້າເອງ. ເຂົາມາລັກຕັດມົງຕັດໄມ້ກໍບໍ່ຮູ້ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະເຮົາບໍ່ໄດ້ມາເລາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາອັນນີ້ເນາະ ເພາະມັນຮົກ. ແຕ່ໄມ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ປານໃດດອກພີ່ນ້ອງ ສ່ວນຫຼາຍກໍເປັນຕົ້ນໄມ້ນ້ອຍເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ເຫັນປວກອີກແລ້ວໜຶ່ງຫົວ. ແຕ່ປວກມັນກິນ ໄອ້ປວກ ປາມັນກິນປວກມັນໃຫຍ່ໄວເນາະ ມັນໄດ້ອາຫານທີ່ຄົບ.
ມີມົດ.
ຕົກລົງຫົວປວກຫຼືຫົວມົດ?
ຫົວປວກໄປເບິດລະ.
ໂອ້ຍ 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 ມົດຫຼືປວກ? ຮະ?
ມົດມັນອາໄສຢູ່.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສາຍຮ່ອງບາງຢ່າງເນາະ ມັນກໍຊິມາຢູ່ນີ້ເນາະ ມັນຊິລົງມາຢູ່ນີ້ ນີ້ ມາໄຫຼລົງໄຮ່ນາເຂົາເຈົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊຶມ ນີ້ ໄຫຼລົງມາໄຮ່ນາເຂົາເຈົ້າ. ນີ້ ດຽວສາວຫຼ້າຊິພາໄປເບິ່ງບ່ອນເຂດແດນດິນສາວຫຼ້າເນາະ. ຮະ? ບໍ່ນະ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືບ່ອນເຂດແດນສາວຫຼ້າເນາະພີ່ນ້ອງ.
นี่ เขตแดนสาวหล้าก็สิอยู่ตรงนี้ ก็ขึ้นมานี่เลย ตามคันนานี่ไปเนาะพี่น้อง ขึ้นซื่อไปพู้น ทะลุป่าไปพู้นเนาะพี่น้อง นี่ หม่องตอดำนี่ หลังไฮ่นาไปหาเป็นของเขาเจ้าเนาะพี่น้อง ส่วนหลังคันนาตัวนี้ไปเป็นป่าแบบนี้ไปเป็นของสาวหล้า จนฮอดพู้นแหละ ตั้งแต่ตอนี่เนาะพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้หาเป็นของเขาเจ้าเนาะพี่น้อง ส่วนตั้งแต่ตอนี่เป็นป่าแบบนี้เป็นของสาวหล้า แล้วก็พู้นไปฮอดพู้นเนาะพี่น้อง ตั้งแต่สุดคันนานั่นเนาะ หลังป่าไปแบบนั้นหาเป็นของสาวหล้าเนาะ พู้น อันนั้นก็เป็นเถียงสาวหล้าพี่น้อง แต่ว่าเป็นไฮ่นาที่ค่อนข้างสิน้อย เป็นไฮ่นานะ แต่ว่าเป็นดินป่านี่ค่อนข้างหลายพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าหากว่ามีเงินเนาะ มีเงินแบบว่าบุกเบิกหั้นนะ เฮ็ดเป็นไร่อ้อยไร่มันก็ได้เนาะพี่น้อง แต่สาวหล้ายังบ่มีเงิน เอาไว้ให้รุ่นลูกพัฒนาซะ เพราะสาวหล้าก็มาอยู่บ้าน สาวหล้าก็บ่มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะ คือเห็นหั้นแหละ รายได้ทางเดียวจากพ่อแพตตี้ พี่น้อง ได้หัวปวกมา ปลาเฮาได้กินอาหารแซ่บมื้อนี้ นี่พี่น้อง อัปเดตนาหยอดเด้อนี่ เห็นบ่ นี่ก็เป็นนาหยอดสาวหล้าเนาะ อันนี้ก็คือนาหยอดเด้อจ้า มันก็มีบ่อนงามบ่อนขี้ร้ายเนาะพี่น้อง เอาตามความเป็นจริงนี่ อันนี้คือขี้ร้ายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องดู เบิ่งกอมันแหน่พี่น้อง บ่อนมันงาม เบิ่งกอมันแหน่ แตกกกแตกกอก็ยัง พอใจในข้าวปีนี้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย ข้าวนาหยอด สวยบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนาร่องเด้อพี่น้อง อันนี้คือแถวเทิงเนาะ นี่ เห็นกกเห็นคอเพิ่นบ่พี่น้อง แตกกกแตกกอดีๆ พู้น ใส่ปุ๋ยไปเทื่อเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มสิเหลืองแล้วเด้อ ใส่ปุ๋ยไปเทื่อเดียวเนาะ หญ้านี่ปีนี้ปลอดภัยเด้อพี่น้อง หญ้าบ่มีเด้อ มีแต่ข้าวล้วนๆ เลย ปาดคันนาพี่น้องเอ้ย บ่จบบ่สิ้น รอบที่เท่าใดแล้วอ้าย
สาม
รอบที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย ขาดคือเก่า อันนี้ก็เป็นข้าวสาวหล้าเด้อพี่น้อง
บ่มีเสียมเนาะ บ่มีเสียมเสาะเข้าไปนะ
ข้าวก็สวยก็ยังอยู่ปีนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
พี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้ก็มาไฮ่มานาเนาะพี่น้อง มาย่างเบิ่งที่ดิน ที่ลงที่ดินเนาะ ก่อนสิอันเฮ็ดขอบทองเนาะพี่น้อง ก่อนสิออกโฉนดเนาะพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งนาเลย แล้วก็มาปั้นคันนาเลยเนาะพี่น้อง พ่อแพตตี้ก็กำลังไปเลาะเบิ่งเนาะ ที่แน่ๆ มีอยู่สองป่องที่ขาดเนาะพี่น้อง แล้วก็เอากระสอบมาเนาะพี่น้อง นี่ เอากระสอบมาสิขุดดินใส่ แล้วก็เอาไม้มากั้นไว้หั้นนะพี่น้อง เฮ็ดทุกวิถีทางเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ช่วงนี้สาวหล้าก็ลงคลิปไปก็บ่ขึ้นเลยพี่น้อง ช่วงนี้อะ ลงคลิปไปยามใดก็บ่ฮอดพันจักคลิปเนาะพี่น้อง รายได้ก็บ่ขึ้นเลยพี่น้อง เดือนนี้สาวหล้าบ่ได้ถอนเลยเนาะพี่น้อง บ่มีรายได้เลยเดือนนี้ <laughs> ผู้ติดตามสาวหล้า 20,000 กว่าเนาะ แต่ว่าสาวหล้าลงคลิปไปแต่ละคลิปหากะบ่ฮอดพันเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้มันเป็นนำหยัง จนท้อแล้วพี่น้อง ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มท้อเกี่ยวกับการเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับการเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะ แบบลงไปแล้วมันบ่ขึ้นหั้นนะพี่น้อง เฮาลงอิหยังไปมันก็คือเก่าเนาะ มันบ่ขึ้นหั้นนะ รายได้ก็บ่ขึ้น <laughs> กำลังใจคนเฮ็ดก็เริ่มท้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ถอยดอกพี่น้อง แต่สาวหล้าก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าก็ขอฝากให้พี่น้อง FC ทุกคนคอยซัพพอร์ต คอยเบิ่งคลิป คอยเบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าแหน่เด้อ อย่างน้อยก็ให้สาวหล้าพอมีรายได้หั้นนะพี่น้อง เดือนหนึ่งสาวหล้าบ่หวังหลายดอกพี่น้องเอ้ย สาวหล้าหวังแค่เดือนละ 100 เหรียญ เดือนละ 3,000 กว่าบาทก็พอเนาะ พอได้มาซื้อนมให้คนน้อย พอได้มาซื้อแพมเพิร์ส จ่ายเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าก็ดีใจแล้ว มีกำลังใจสู้ต่อแล้วเนาะพี่น้อง แต่อันนี้ค่ะ คลิปบ่ขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ดำนามาพี่น้อง บ่ขึ้นเลย คลิปบ่ฮอดพันเนาะพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิเฮ็ดคลิปแบบใดลงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปวิถีชีวิตนี่แฮ่งแล้วเลยบ่ค่อยขึ้นเนาะพี่น้อง สาวหล้าก็ถ่ายได้แต่วิถีชีวิตนี่แหละพี่น้อง หากว่าสาวหล้ามีโอกาส สาวหล้าไปเห็นสิ่งใหม่ๆ แปลกๆ สาวหล้าก็ถ่ายลงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่านำเสนอเรื่องราวต่างๆ นะก็มีขึ้นอยู่เนาะพี่น้อง แต่ก็เฮาบ่ค่อยได้มีแบบนั้นหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าก็ได้แต่ถ่ายวิถีชีวิตอิหยังแบบนี้ สาวหล้าถ่ายวิถีชีวิตก็คอยติดตาม คอยเบิ่งคลิปให้สาวหล้าแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวหล้าก็สิสู้ต่อไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าอาชีพ YouTube นี่ก็เป็นอาชีพที่เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอาชีพหลักบ่ได้ แต่สาวหล้าก็ <laughs> ใช้คำว่าเป็นหลักโดยเฉพาะสาวหล้าเนาะพี่น้อง เพราะสาวหล้าบ่ได้มีอาชีพหยังเลยเนาะ นอกจากว่าเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ฝากเบิ่งคลิป เบิ่งโฆษณา ฝากซัพพอร์ตสาวหล้าแหน่เด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อสาวหล้าเด้อพี่น้อง ฮักเราสาวหล้าน้อยๆ แต่ก็ขอให้ฮักนานๆ เด้อ สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่ และที่สำคัญ เบิ่งโฆษณา เบิ่งคลิปให้สาวหล้าทุกคลิปแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ พี่น้อง เสร็จแล้วเด้อ เบิ่งกันว่าสิได้สิอยู่บ่ เฮ็ดทุกวิธีทางแล้วเดี๋ยวนี้ เฮ็ดแบบนี้เนาะ ปองนั่นก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ปองนั่นก็ขาด ก็เฮ็ดคือกันนี่แหละ เบิดกระสอบไปหกกระสอบเนาะพี่น้อง โอ้ ทางงานก็ลงหาลกหญ้าแหละ